สวัสดีครับ เคยมีปัญหาไหมครับว่าเวลาเราซื้อข้าวสารแล้วเก็บไว้นาน มอดมักจะเกิดขึ้น แต่คลิปนี้เรามีทางแก้ไขครับ นี่ครับคือใบมะกรูด สิบแปด ใบครับ กับข้าวสาร ห้า กิโลครับ นี่ครับใบมะกรูด ใส่เข้าไปในข้าวสารครับ แล้วก็คนครับ คลุกให้ทั่วครับ กลิ่นใบมะกรูด จะออก ทั่วตามข้าวสารครับ แล้วก็จะทำให้มอด ไม่สามารถจะเกิดขึ้นง่ายครับ นี่ครับ คลุกเคล้าอย่างนี้เลยครับ ใบมะกรูดครับ สดๆเลยครับนี่ ครับผม คนไปเลยครับนี่ นี่ครับ คนไว้อย่างนี้ นี่ครับ กลิ่นของใบมะกรูด ที่อยู่ในข้าวสาร ก็จะทำให้มอดไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ครับ นี่ครับเป็นเคล็ดลับดีๆครับ สูตรโบราณเลยครับ สูตรนี้ครับผม นั้นคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ